สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ช่องของสุรศรีแมวเหมียวนะคะ มาได้เจอ FC ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นผู้ใดเนาะเว้าเล่าได้อยู่บ่หรือเป็นผู้เบาห่างแล้วเว้าบ่ได้
โอ้ โหอีสานนี่แหละครับ พี่น้องบ้านเฮา
<laughs> นึกว่าเป็นผู้เบาห่างแล้วเว้าเล่าบ่เป็น
น้ำน้ำ น้ำปากกาคุณอาจจะเคยเห็นเนาะ
นะ
เขียน
อ่ะ
คอมเมนต์หลายๆช่องเนาะช่องเอ่อ
เออใช้นามปากกาว่าอะไรคะ
ลำเพิ่น Official เขียวเสวยครับ
อ๋อเขียวเสวยตัวจริงเสียงจริงมาเนาะค่ะเนาะเป็นเป็น
เขียวเสวย
FC หมอลำมาได้ อ่าจักปีแล้วคะ
โอ้หลายปีแล้วครับ เบิ้งสาวน้อยครั้งแรกพศสามสิบเอ็ดครับ
โอ้พศสามสิบเอ็ด
จะจ้างจ้างไปทำบุญให้ ให้ย่า
อ๋อหมายความว่าอยู่บ้านนี่ไปจ้าง
อยู่อยู่จตุครับคนไปเล่นอยู่จตุสมัย
อยู่ อ๋อ
ต้นเผาเฮ็ดเวที
สมัยเอาต้นมะพร้าวเฮ็ดเวทีโอ
แม่น
้หมายความว่าอยู่ครอบครัว
รุ่นพ่อสงกรานต์รุ่นเก่าๆ
ครอบครัวจ้างไป
แม่น
งานเนาะว่าไงไปงานอยู่บ้านตั้งแต่ปีสามหนึ่ง
ครับ อ่าทำบุญ สามหนึ่งสามหนึ่งหรือสามสองประมาณนี้แหละครับ
สามหนึ่งปี โอ้ค่ะโอ้หลายหลายหลายนี่
ก็ก็ก็หูจัก
จักปีสามสี่ห้าหกสามสิบกว่าปีมาแล้ว
อ่ายี่สิบสามเบิ่ง
ค่ะชื่นชอบแม่งมองใดแน่ล่ะ
สาวหน่อย
อืมคำว่าสาวน้อยเนาะก็คือมักลำเพิ่นครับ
มักลำเพลินอื
เป็นคนมักมักม่วนมักเสด็จบ่มักโศกมักเศร้า <laughs> แม่นแม่นครับ
มค่ะ มักม่วน ค่ะค่ะมันสิม่วนๆเนาะคึกคักวงจังหวะมันคึกคักเนาะค่ะ
อ่าจังหวัดคือคืนคือคักก็ ก็ติดตามมาเรื่อยๆครับ
ติดตามมาตลอดวงอื่นเบิ่งอยู่บ่คะ
มีหยัง ก็ก็ดูแน่ครับเบิ่งแน่มีโอกาสก็เบิ่งก็เบิ่งแน่อยู่แต่ว่าการติดตามหลายๆก็เป็นสาวน้อยครับสาวน้อย
มีอันมี FC ของคุณแม่เหมียวนี่บอกไว้อยู่ได้ว่า ถ้าเกิดมาสยามพารากอนให้มาสัมภาษณ์
เดี๋ยวเสวย
เขียวเสวยถามว่าเจอกันหรือยังคุณครูแม่เหมียวเจอกันแล้วเด้อค่ะเจอสองเทื่อแล้วนะคะแต่หมู่บ้านมันก็มาเจออีกนะคะ
ก็
ก็ได้เจอตัวจริงแล้วอ่ะรูปหล่อกว่าที่คิดเด้อ
ช่วงเฮ็ดงานก็สิ พี่น้องมาถามทางหลาย
อ๋อบอกภาษาอังกฤษเก่งๆเนาะค่ะเนาะ
ก็ก็
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีแต่ต่างชาตินะครับ
ค่ะส่วนมากมีแต่ต่างชาติหลง
เอาเป็นคนอยู่ไสก่อนคนบ้านเกิดของของที่ไหน
เป็น ดั้งเดิมก็อยู่อำเภอจตุนะครับ
อ๋อ
ตอน
จตุบ้านคุณพ่อนะครับอยู่จตุแล้วครับที่มาจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านแม่ แม่สุปราณี
อยู่บ้านเดียวกันกับแม่สุปราณีแม่อ่อนสุปราณีนะ FC
คุณคุณแม่ก็อยู่เสลภูมินะครับอำเภอเสลภูมิแถวๆบ้านหนองฮักแห้งนะครับ
อืม อ๋อแถวบ้านน้องหักแพงเนาะศิลปินน้องใหม่มาหักแพงเป็นจังได
ฮักแห้งก็ถือว่า พัฒนาเฮียพัฒนา
อืม
พัฒนาอีกอีกจังน้อยคิดว่าก็ติด ถ้าเราเอฟเพชรบ้านแพงไป ในทางที่ดีอยู่ครับซ้อมเบิ่ง
เนาะมีอันศิลปินหลายคนเนาะในในร้อยเอ็ดก็มีน้องโซเฟียอีกผู้หนึ่ง
นะครับผม แม่น้องน้องโซเฟียนี่ก็
โซเฟียเป็นไงโซเฟีย
กับบ้านแฟนผมห่างกันสองกิโล
อืมค่ะ
น้องโซเฟียว่าได้ไกลแห้งครับ
นาคำดีนาดีนาคำดี
ทำหน้าดีครับ
ทำหน้าดี
ทำหน้าดี
อำเภอโพนทองแต่ว่า
คนท่อง แฟนคนท่องมันบอก
แม่นอำเภอโพนทอง
อ๋อโพนทองกับไก่บ้านเฮาเนาะน้องพอกโพนทองไก่บ้านคุณครูเหมียวกับวรพงษ์
เพราะ ผมอยู่บัวขาวแฟนบ้านแฟนอยู่บัวขาวครับ
อ๋อ อยู่บัวขาว
กุจินารายกุจินาราย
รู้สึก
เป็นคนหลายบ้านเลยครับ
หลายบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นคนทุกบ้าน
แต่ว่าบ่ค่อยได้อยู่บ้านส่วนมากชีวิตก็อยู่กรุงเทพนะครับ
อยู่กรุงเทพเนาะค่ะก็ธรรมดาแล้วเนาะเฮาก็มาตามงานกะว่าสิกลับเมื่อบ้านอยู่บ่
ก็
หรือว่ามีบ้านมีหยังอยู่นี่แล้ว
อีกหลายปีครับอีกหลายปีอยู่
อืมค่ะค่ะ เบิ่งหมอลำก็ม่วนบ่คะจั่งใดจั่งได้มาเบิ่งคักแหน่
โอ้หมอลำนี่เบิ่งซุมื้อเบิ่งเบิ่งอุ๋งอิ๋ง จนบ่ได้นอนจนจนไข้เลยครับ
หือ
เบิ่งอุ๋งอิ๋งตอนอุ๋งอิ๋งมาใหม่ๆนี่
อืม
บ่ได้นอนเลยเบิ่งอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
ก็ก็ ชื่นชอบเนาะเป็นถือว่าเป็นพิเศษมาอีก
ไข้พอบ่ได้นอนแม่นบ่ม่วนหลาย
แม่น ม่วน
โอ้ ค่ะคุมื้อนี้ก็ยังเบิ่งคือเก่าอยู่บ่หรือว่าแบ่งเวลา
ก็ก็เบิ่งคือเก่าเบิ่งคือเก่าแต่ว่าแบ่งเวลาก็ตะกี้ครับ เป็นเป็น มิติใหม่เนาะของสาวน้อยเพิ่นก็ถือว่า
อืม
มีหมายหรือจุดประกายให้หลายๆคนได้เบิ่งก็ได้ติดตามก็เป็นพลังบวก ให้ได้เวลาเบิ่งนะครับ
ค่ะเนาะ
แง่คิดดีๆต่างๆก็ ให้น้องๆได้มีพลังได้เดินตามก็ถือว่าดีนะครับบุคคลหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วบอสโจเป็นจังไดบอสโจ
บอสโจอะครับบอสโจแล้วก็ ลูกเรียนเราแพ้วๆเราบ่ต้องห่วงอยู่แล้วล่ะเพิ่น
ค่ะ เป็นผู้ entertain เก่งเนาะ
เป็นผู้ entertain เก่งอ่ามารูปแบบโศกเศร้าม่วนฮาเราก็ไปได้เบิดเนาะ
อืมอืม
สามารถดึง FC แฟนคลับดึงพี่ๆน้องๆมาร่วมงานก็ถือว่าเหนียวแน่นอีกวงหนึ่งนะครับ
จ้ะ การนำเสนอน่าสนใจเว้าซื่อซะเนาะเว้าง่ายๆ
แม่นครับการนำเสนอหรือการเอ่อ entertain ก็เฮ็ดให้ FC นะติดตาม นะครับ
เอาเห็นการพัฒนาของวงสาวน้อยตั้งแต่มาเบิ่งเริ่มแรกมามันบอกประสบการณ์บริหารกับ
ครับ
กับอ่ายังของผู้ใหญ่บ้านบอก
ครับ
บริหารกับบอสโจนี่มันมันแตกต่างกันแบบไหนบ่
แตกต่างบ่แต่ก่อนมันก็บ่มีโซเชียลเนาะ
อืมแต่ก่อนน้อง
อืม
อ่าแต่ก่อนบ่มีโซเชียลซุมื้อนี้อ่าโซเชียลเอ่อหลาย
เกิดบ่
FC แฟนคลับตามโซเชียลจังผมนี่ก็เป็นหนึ่งในในหันนะครับเบิ่งตามโซเชียลเพราะว่า
อืม
แสดงสดก็คือสิโอกาสยากนะครับ
เนาะเฮาอยู่ไกล
ไปเล่นที่บ้านเจ้าของแท้ๆเพราะการใช้ เพิ่นไปเล่นอยู่เรือนก็ยังบ่ได้เมื่ออยู่
อืมอืม
คือไอ้สาวน้อยอยู่จากหลายคนมากันต่อ
ก็โอ้ก็หลายอยู่ครับไล่ไล่บ่เบิดนะครับ
ติดตามมาดนให้เนาะกับผู้นั้นผู้นี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเออทั้งรุ่นเก่าทั้งรุ่นใหม่ทั้งเนาะว่าง่ายๆเข้ามา
ก็ก็ ก็เบิ่งครับ อันใดดีช่องใดดีช่องใดม่วนก็สนับสนุนเบิ่งไป
ค่ะ
อันใดดราม่าก็หนีครับสิบ่ได้เป็นประเด็น
แม่นอยู่ดอกค่ะ มันบ่ม่วนดอกไปเบิ่งดราม่าเนาะ
อ่าแม่นครับ
เฮาเข้ามาเพื่อความม่วนความบันเทิงค่ะ
เพื่อความสนุก คือบอสโจเพิ่นว่าเตยเสด็จนะครับต้องต้องม่วนครับ
อืมอืม
ต้องม่วน ต้องสนับสนุนคนในองค์กรทุกคนนะครับ
จ้ะ
เพื่อให้องค์กรที่เฮาฮักหรือว่า อ่าผู้ที่เฮาสนับสนุนเพิ่นได้ เดินหน้าต่อไปเนาะยังมีพลัง
ค่ะ โอ้ยังเบิ่งมาโดนเลยเนาะค่ะเนาะมีมีศิลปินในใจเป็นพิเศษบ่หรือว่าฮักแพงเบิดทั้งวง
เป็นเป็นรวมๆนะบ่มีบ่มีพิเศษนะครับเป็น
อืม
คำว่าสาวน้อยนี่คือ ทุกคนในหันนะครับบ่ได้แบ่งว่าในกอในกอนู่นนี่นั่นนะครับหรือว่าอาจจะเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่าพิเศษแน่หลายก็เป็นอุ้งอิงช่วงที่เพิ่นเข้ามาใหม่ๆถึงปัจจุบันนี่แหละนอกนั้นก็เป็น
ค่ะ
ก็เบิ่งทุกคนครับทุกช่องแม่ปีแม่แก้ม
บอกง่ายๆคือเฮาเบิ่งเป็นภาพรวมเนาะ
แม่นครับเบิ่งเป็นภาพรวม
เพิ่นเป็นนักชูโรงเพิ่นผู้ชูโรง
ครับ ครับ
เพิ่นเฮ็ดให้เฮาม่วนเฮาก็ได้ได้เบิ่งหลายเพราะเพิ่นก็ฮ้องเพลงหลายกว่าหมู่นำเฮาซื่อ
แล้วน้องมะนาวเองติดตามน้องมะนาวบ่
น้องมะนาวก็ก็เบิ่งนะครับน้องมะนาวเพิ่นก็ถือว่าร้อยตัวเลยเนาะเป็นน้องใหม่ที่เอาเจ้าของอยู่นะครับ
อืม
ในการดำเนินชีวิตในการ
เอาอยู่บ่
อืม
อ่าร้องถือว่าน้องเอาอยู่คันคันผู้ใดเอาอยู่แล้วศิลปินที่เขามาใหม่เอาอยู่นี่ก็ ถือว่าบ่ได้ห่วงเพิ่นเนาะ
อยู่ได้เนาะอยู่ได้ด้วย
ก็ให้ก็ครับให้กำลัง
เบิ่งเบิ่งจากไหนมาเอาอยู่คือเบิ่งแบบไหน
ตนเอง
อ่าการ entertain การร้องนะครับ
ลอง
การเว้านำ FC แฟนคลับหรือนำพี่น้องนี่เพิ่นเพิ่นสามารถเอาอยู่บ่มี
มี FC ไหนเหนียวเนี่ย
แม่นครับ
อ
ผู้คนืใดที่ศิลปินที่เข้ามานี่คันผู้ใดลอยตัวแล้วหรือว่าเพิ่นเอาอยู่แล้ว
ม
คนที่เข้ามาใหม่ผมก็สิไปเบิ่งผู้นั้นกระตุ้นขึ้นมาอีก
อืมกระตุ้นผู้ใหม่เนาะให้กำลังใจแต่ละคน
แม่นครับ
สนับสนุนสนับสนุนคนใหม่
อืมแม่นครับบ่ว่าคนคนนั้นสิมาจากบ้านใดตำบลใดอำเภอใดก็สร้างเพราะเพิ่นอยู่ในองค์กรของสาวน้อย
ค่ะ ค่ะ โอ้
ก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็ดันช่วยกัน
ดี ดีใจแทนศิลปินเนาะดีใจแทนศิลปินว่ามี
แม่
FC คือพวกเฮาน่ะคุณครูก็คือผู้หนึ่ง
เบิ่งแบ่งแยกเบิ่งเป็น
บ่ได้แบ่เออบ่ได้แบ่งแยกว่าต้องพิเศษผู้ใดแต่ว่าเฮาให้เป็นภาพรวมของวงสาวน้อยเพชร
แม่นครับ
อันนี้คือ FC ตัวจริงเสียง
บ้านแพง การนี้ FC ตัวจริงเนาะยาวนานมากโอ้โหนะเกือบเป็นสามสิบปีสามสิบกว่าปี
โอ้สามสิบกว่าปีแล้วสาวน้อย
โอ้โดนไล่ว่าถือเลยครับ
เราเราประวัติได้เลย
เราจนเป็นประวัติใดเนาะ
ออกออกไปก็จักว่าจักพันจักหมื่นคนแล้วคนออกอะไรคนเขาก็จักเท่าใด
อืม ค่ะค่ะ เอาขอบคุณข้อมูลดีๆเนาะจากพี่เขียวเสวยที่เขาเห็นในตัวเป็นตัวตึงอยู่บอกว่าได้เป็นตัวตึงเนาะเป็นศิลเป็น
ครับผม ครับ
FC ที่
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงในวงสองสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้แม่ก็ขอเป็นเรียงก็เป็นตัวแทนพ่อแม่
ของสาวน้อย
FC ขอบคุณอ่าพี่เขียวเสวยเนาะค่ะ ว่าได้มาเห็นตัวจริงแล้วเด้อนะคะปิดดาวไว้พอกันอยู่ในห่วงเวลาทำงาน
ขอบคุณคุณแม่เหมียวคุณแม่เหมียวสวยมากสวยกว่าตัวจริง
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ